สวัสดีนะคะนี่ก็รายการอินซานะ โอ้โห โอเคนะยังไม่แปลเดี๋ยวแป๊บนึงโอเคมาแล้ว นะคะเดี๋ยวมาดูกันเลย ไป one two three go ใช่ช่วยทำอะไรหน่อยสิอย่างวะ
พี่อยากทำคลิปมั่งอ่ะ
นี่คือ เขียนทุกอย่างลงไปในนี้ เพื่อความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ ดับเบิลยู ดี Getter Back นี่ทำอะไรอยู่เหรอ นี่ทำอะไรละทำอะไรล่ะอาเจ กูนี่ตาดำเลย no เออเออพี่พี่ชาย กูนี่เชฟซี่ นี่ มึงจะหยุดไหมเออหยุดก็ได้ไม่หยุดกูก็ตายดิ นี่ฮะทำอะไรอยู่เหรอคะทำงานในลูกฉันได้เวลากินยาแล้วนะเฮ้ย เขียนเหี้ยอะไรวะเนี่ย แจนเอ๊ะ แจนเกิดอะไรขึ้นน่ะ ฮะแจน บุหรี่ของฉันอยู่ไหน What the fuck is geek What the hell hell him me
เซน
ฉัน
ขอดูมือหน่อยสิ
ฉันขอดูมือสิอาเจ อืมนี่พเวลัส อืมโอ้ยมือเล็กน่ารักจังเลย <laughs> แจนมีอะไรอยู่มือนายอ่ะ อย่าบอกนะมันก็อะไรก็ไม่มี ก็ไม่มีอะไรหรอกก็มือฉันไง อืมกูนึกว่า คืนนี้กูจะขี้ข้อง เออเอ้ย เกือบตายไปแล้วนะ What the fuck ปูมเมื่อกี้ใครบอกว่าสำเร็จวะ กูไม่รู้ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย